Okay, let's.
ก็คงไม่ได้สิบนาทีเป๊ะหรอกก็จะมีสิบนาทีเอ่อสิบนาทีกว่าหน่อยนะ ใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้ โอเค ลุ้นอยู่นะคือตอนนี้คือสองหนึ่งนะ อุ้ยอือหือถือว่าเจาะไปเยอะอยู่นะ ปืนนี้ได้ปืนนี้ได้ นี่ก็เวลสองแล้วมั้ง อือหือ อย่าบอกว่าคุณออยไม่ได้เอาไม่ได้เอาจริงมา อย่าบอกว่ารอบนี้คือเอาจริง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เล็งที่หัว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 โอเค ถือว่าคุมยากอยู่นะเพราะมันมันต้องเล่นให้เกิดความชำนาญด้วยเอ้ยโอเค ขอสองแล้ว อันนี้ก็เล่นการขำๆนะไม่ต้องไปจริงจังหรอก เฮ้ยผมว่าจริงจังไม่ได้จริงจังเลยนะ นั่นแน่ โอเค เฮ้ย โอเคเกือบ ลุ้นเหมือนกัน อือหือถ้ามันจะเอ้ยจะ โผล่ไหม โดดโผล่มาเอ้ย โอเคถือว่ารอบนี้คือ กระสุนถือว่าโดนดีอ่ะกระสุนไปโดนที่หัวนะ เย่ ตอนนี้เราอย่าพึ่ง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 ว่าเราได้เปรียบนะเห็นเลือดน้อยแบบนี้คือฝั่งนั้นอาจจะโดนหัวเรานัดเดียวเลยก็ได้ ฮะ ไม่ใช่เหรอ ต้องฝั่งนั้นสิไม่ใช่ฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่ต้องฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนั้น งงเองละเออเอ้ยนี่นี่นี่คุณออยเริ่มจริงละ นี่นี่ นี่แหละ ของจริง โอเคมา จะโดนไหมโดนไหมเอ้ยไม่โดน เสียเสียเลือดไปแล้ว เอ้ยก้มก่อนก้มก่อน อ๋อน่าจะมาฝั่งขวาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เก่งไปหมดละ เฮ้ยคุณออยอยู่ข้างบนเหรอ ไม่ใช่ เอ้า โอเคดูที่ เอ พี มันเกาะเอ้ย เอ พี มันเจาะ ไปเกาะอะไรมันเจาะได้ได้ได้พอนิดหน่อยอยู่ โอเคอือหือ ลุ้นมากเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นรอบไหนนะ งั้นก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวคนจะมีช่วงจังหวะนึงแล้วแหละ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบรอบนี้มาแบบเข้มเลย เข้มมากเลยเนี่ย เฮ้ยก้มก่อน อุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง โหมามาระยะเผาขนเลยนะเมื่อกี้ โอเค อือหือเฮ้ยเมื่อกี้คุณออยเขาคุณดาฟอเขาเอาปืนอะไรมาเล่นเราเปลี่ยนบ้างนะ เดมอนคือตระกูลก็โกงอยู่นะ นี่ไงอย่างโกงเลยอะเจาะ เอ พี ด้วยมี เอ พี เจาะค่อนข้างลึกอยู่นะ เอ พี ที่ว่าก็คือการทะลุกำแพงนะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เห็นไหม ตระกูลเดมอนมันเจาะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว โอเค ยิ่ง เอ พี เขาเรียกนะ ยิ่ง เอ พี เยอะหรือเจาะเกาะเยอะมันก็ยิ่งแบบทะลุกำแพงได้มากขึ้นแล้วก็ทะลุเกาะด้วยนะน่าจะ เป็นดังที่ผมพูดนะ <laughs> อย่างที่ผมคิดนะ โอเค กว่าจะเข้าได้ มาบูเทลมา ใช่ไหมบูเทลหรือบูทอนะตัวนี้ อ่าดูเช็คดูก่อนว่าคุณว่าผมมาฝั่งไหนเอาขวาโอเค โอเค อ่าแล้วก็อีกอย่างนะว่าพอดี คุณนักฟอกอ่าลืมลืมแอบไปช่วงหนึ่งนะไม่เป็นไร ผมก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันสำหรับฮะ เด้งออกเหรอ โอเคมา จะได้ไหมนะ โอเค เริ่มเริ่มเริ่มชินละวอร์มหลายรอบอยู่ ฝั่งนั้นก็บูเทมกันนะแต่ต่างกันที่ว่าคือใส่ใส่พวกชิ้นส่วนอาวุธเป็นแบบ อย่าบอกนะว่า โอเคนะคือเกมมีปัญหาเนี่ยนะ ก็มันดูกันว่ามันจะมีปัญหาอีกไหม ลองยิงผมดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะ อ่า โอเคครับมา เดี๋ยวลองใหม่ดูก่อนนะ จะหลุดอีกไหมเนี่ยก็รอดูอีกทีนึงนะครับ ลอง ลองยิงดูโอเคโอเคลองเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวลองยิงดูก่อนว่าว่าจะได้ไหม ถ้าหลุดอีกนี่คือ งงเลยนะ มาเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา ได้แล้ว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 โอเคโอเคโอเค มาได้แล้วสกอร์เท่ากันแล้ว เมื่อกี้ผมหยิบปืนผิดด้วยนะคือไม่นับแล้วกันนะ เนี่ยเนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่โอเค ตอนนี้ก็เป็นสกอร์สองศูนย์นะเพราะเมื่อ เพราะเมื่อกี้คือไม่นับนะ โอเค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 ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองเอา พี ที มาลองยิงด้วยนะครับ โอเค เริ่มเริ่มคุมปืนนี้ได้แล้วนะ พี ที อยู่ไหนผมเอามาอยู่นี่ไง มาดูกัน สภาพปืนก็ น่ามันจะไม่ต่างอะไรกันมาก เพราะมันก็ส่วนมากก็อยู่ที่ฝีมือกันทั้งนั้นแหละ โอเค แต่ถ้าถามว่ากระสุนอันไหนเยอะกว่าก็บูเทลเยอะกว่าไอ้บูเทลแบบ original นะแต่ พี ที ก็จริงอยู่แต่ พี ที ผมอัพไม่เต็มไง คิดเองหรือว่ามันไวมากเลยอะ เอ๊ะ หรือหรือเราไม่ชินบูเทลนี้เปล่า อ๋อใช่ มันมีอันนั้นอยู่ผมใส่พวก skill อยู่ก็ว่าอยู่ ใช่ไหม โห โอเครอบนี้ มาอีกเหลืออีกรอบนึงละคุณดักเขาก็จะชนะละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ อุ้ยมาปุ๊บ โอเค มา โอเค น่าจะ <laughs> ได้แล้วมั้งนะ เดี๋ยวก็ไปต่ออีกรอบนึงเลยนะครับ โอ้ยลิ้นพัน
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And